ผมว่าอย่างนี้ครับ วิธีการโทมัสไม่ basic แต่สม่ำเสมอ หมายความว่าถ้าเราฝึกฝน จนจนเชี่ยวชาญเราทำได้เหมือนเขาเลย ผมใช้เวลาฝึกฝนของผมอยู่ประมาณ สามถึงหก เดือน นะครับแล้วไม่ได้ทำตลอดเวลาด้วยทำบ้างทำอย่างอื่นบ้างนะฮะ ดังนั้นผมคิดว่าพวกเรา ก็คงใช้เวลาประมาณ สามถึงหก เดือนที่จะเทรดออปชันได้อย่างสม่ำเสมอ ไม่มีอะไรหรอกนะครับที่ฟังปุ๊บแล้วได้ปั๊บเนี่ย คุณอยากได้ของจริง เขาจัดมาให้ได้ แต่รับมาแล้วเราต้องมาเจียระไนเพิ่มอยู่ดี นะครับแต่อย่างหนึ่งที่ผมที่ผมกล้าบอกก็คือความรู้ของโทมัส ใช้เวลาในการฝึกฝนนิดนึงแต่มันคือของจริง เราจะเอาของง่ายหรือของจริงคุณเลือกเอาเองแล้วกัน
สวัสดีค่ะคุณประกิตคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะเมื่อเช้าที่เราคุยกันนะก็ ตลาดปรับฐานนั่นแหละวูบลงมาแล้วล่ะอืม
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่า
ค่ะ
<laughs> มันไม่น่าไว้วางใจนะครับตลาดนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ก็ผมมองว่าแรงขายก็ไม่ได้แรงมาก
ค่ะ
นะครับ แต่เรายังประมาทไม่ได้ ขอดูอาการไปเรื่อยๆก่อนนะครับคือโอเคมันลงมาอย่างที่คาดแหละ
อืม
แต่ว่าข้อข่าวดีก็คือมันไม่ได้แรง นะครับ ก็แต่โอกาสที่กลับมันยังมี นะครับ ก็รอดูอีกสักพักหนึ่งนะครับ
อืม อืมรอดูอีกสักพักหนึ่งนะฮะ
ใช่ ก็อย่างน้อยเนี่ยฟิวเจอร์เราก็อย่างที่คุยอะครับ
อืมอืม
โอเค เรา short ไปแล้ว ได้ตังค์ไปแล้ว รอบนี้เราจะยังไม่ short แต่เราก็ไม่ long แน่นอน
อืมอืม
นะครับเพราะเราเน้นที่จะรอ short อย่างเดียวนะครับ นั่นหมายความว่าผมไม่ได้มองตลาดดีอะไร
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้อยากให้นักลงทุนตื่นตระหนก นะครับ คือมันไม่ได้แรง ย้ำว่าที่ลงมาเนี่ยไม่ได้แรง
ค่ะเออค่ะทีนี้ในส่วนของ
นะครับ
ที เอฟ อี ซี ก็ยังไม่ต้องทำ position ใดๆเหรอฮะ
ก็ยังครับ ยังครับ ผมยังใจเย็นๆอยู่
อืม
ใจเย็นๆผมคิดว่าวันศุกร์น่าจะเป็นวันที่น่าทำมากกว่าวันนี้ นะครับ
อ๋อต้องรอวันศุกร์นะฮะ
ครับ ครับ
อืมถ้ารอถ้ารอวันศุกร์ตรงนี้อ่า ก็รอดู
รอดูรอดู
ต่อไป อืม
รอดูด้วย อาการนิ่งๆนะครับ
ค่ะ
การเล่น ที เอฟ เอ็กซ์ ก็การอยู่นิ่งเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ขั้นสูง
<laughs> ทนไหวไหมเนี่ย
ครับ
เอ้ยนะฮะ สำหรับชาวทีเฟกสำหรับข้อมูลที่คุณปิงพูดถึงนะคุณผู้ชมก็คือวันเสาร์ที่สิบหก
ครับ ครับ
พฤษภาคม กลยุทธ์ที่คุณปิงพูดถึงก็จะมาเบบี้พื้นฐานทางด้านทีเฟกกันเบาๆนั่นเองนะฮะ
ครับ
รายละเอียดดังกล่าว
ครับไม่เบาครับพี่
ไม่เบาใช่ไหมฮะ
ไม่เบาก็มีเท่าไหร่ก็ใส่หมดนะครับ
เอาหนักเลยนะฮะ เอาหนักเลยนะคุณผู้ชม
ไม่เบาไม่เบา
ค
คุรับ
ณปิงจะเปิดสอนเป็นพิเศษ ในวันเสาร์ที่สิบหก
ครับ
พฤษภาคมนะคะ
ครับ
ก็คุณผู้ชมที่ติดตามคุณปิงก็สามารถสอบถามรายละเอียดตอนนี้ได้เลยนะคะ
ครับ
ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม กลยุทธ์ทางด้าน ที เฟก นั่นเองนะคะ ค่ะ ก็ตลาดก็วูบๆไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็รอกันต่อไป ทีนี้หุ้นที่คุณปิงแนะนำนะคะ
ครับคือคืออย่างเมื่อเช้าเนี่ย
ก็ อืม ค่ะ
เราแนะนำ SVI ไป
ใช่ค่ะ
ผมก็คิดว่ายังไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะมันก็ลงตามตลาดพี่ต้องยอมรับก่อนว่าตลาดไม่ดี
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ลงตามตลาดไปแต่ผมคิดว่าลงมาเนี่ยสำหรับที่ซื้อไปแล้วยังถือต่อได้นะครับสถานการณ์วันนี้เทียบกับที่แนะนำไปเมื่อเดือนก่อนเนี่ยเมื่อเดือนก่อนหนักกว่านะ
อืม ค่ะ อ๋อ อา ใช่ค่ะ
นะครับคือคือวันนี้เนี่ยมันเป็นแค่เรื่องสภาวะตามตลาดนะครับแล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวพอใกล้งบออกเนี่ย
ค่ะ
SVI ก็คงปรับขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่ดี
ค่ะ
นะครับแล้วเราต้องลองดูเป็นที่ความ laggard ของหุ้นว่าหุ้นในชิ้นกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มันไปกันหมดแล้วแต่ SVI ยังไม่ได้ขึ้นเลย
ค่ะ อืม
นะครับพี อี ณ ปัจจุบันต่ำมากนะครับต่ำกว่าต่ำเพียงแค่สิบกว่าเท่าเท่านั้นสิบเท่าเท่านั้นนะครับถือว่าต่ำนะครับและที่สำคัญเนี่ยปีนี้มันจะเป็นปีที่ earning น่าจะมีการพลิกฟื้นกลับขึ้นมาหมดหนึ่งโรงงานเนี่ยกำลังการผลิตโตขึ้นมา
อา
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็เหลือแต่ทยอยฟื้นตัวในเรื่องของรายได้ซึ่งผมไม่เป็นห่วงเพราะว่าออเดอร์นะครับการสั่งสินค้าทุกอย่างเนี่ยจากลูกค้าใหม่ขอให้ลูกค้าเดิมแล้วก็ลูกค้าใหม่เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก่อนหน้านี้จะมีความกังวลว่าลูกค้าเดิมแล้วก็ลูกค้าใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีออเดอร์เข้ามาเพราะว่าเขาต้องขอตรวจโรงงานก่อนซึ่งณตรงนี้ผ่านแล้วนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของการรับรู้เงินชดเชยจากขออภัยเงินประกันนะครับทั้งในงวดไตรมาสหนึ่งแล้วก็งวดไตรมาสสองแล้วก็ทั้งปีนะครับไม่ต้องมีการบันทึกการตั้งสำรองอีกแล้วนะครับค่าความเสียหายของโรงงานดังนั้นภาพรวมทุกอย่างในปีนี้มันจะเป็นปีที่
ค่ะ ค่ะ อืมๆ
SVI ต้อง turnaround
ค่ะ
จากที่ขาดทุนเมื่อปีที่แล้วนะครับ
อืม
ก็ปัจจุบันใน พี อี เพียงแค่ห้าเท่า
ค่ะ
ต่ำมากเมื่อเทียบกับตัวอื่นที่มันเกินสิบห้าเท่าไปแล้ว
อืม
ถ้าเราไม่เก็บ SVI ผมก็ไม่รู้จะไปเก็บอะไร
ค่ะ
นะครับแล้วผมเชื่อว่าวันนี้เราอาจจะโดนกดดันขาดทุนบ้างแต่หนึ่งปีถัดไปเนี่ยยังไงมันก็ต้องกำไรนะครับ
อืม ค่ะ อ่ะ ก็ตามเก็บกันต่อไปนะ
ครับก็ยังถือถือถือได้ผมไม่หนีไปไหน <laughs> นะครับยังอยู่ให้เชงอยู่
<chuckles> ยังอยู่ให้เฉ่งอยู่นะ <chuckles> ค่ะ เอ่อส่วน S
ครับแต่แต่แต่ผมชอบจริงๆนะมันถูกจริงๆแล้วมันก็เป็น
เออ เออ
growth stock ที่ที่ที่เราสามารถเก็บได้นะครับคือถ้าเขาไม่โดนน้ำท่วมไฟไหม้มันไม่มีปัญหาอะไรอะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ได้ ได้ กลุ่มนี้ก็ท่าทางยังสวยงามอยู่นะคะ
ครับ
อ๋อ ค่ะ เออ อ่ะ เดี๋ยวเรา เอ่อ เอาเด็กแนวเลยนะ
ครับ
อ๋อ ได้ค่ะ อ่า โอเค งั้นคุณปิงก็หมดแล้วก็
ครับ
position ทางด้าน ทีเฟกก็รอคุณปิงวันศุกร์นะ เจอกัน
ก็รอก็รอครับพี่ก็อย่างน้อยเนี่ย
ค่ะ
เอ่อตลอดทางที่เราเดินตามจังหวะมา
เออ เออ
เรามีแต่กำไรแล้วเราก็หยุดแล้วเราก็กำไรแล้วเราก็หยุดแล้วกำไรนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี
อ๋อ อื
นะครับ
ม ค่ะ ดีกว่าเนาะเพื่อความชัดเจน
ครับครับนิ่งๆค่อยๆค่อยๆค่อยๆครับ
อ่าได้ค่ะ อ่ะ ได้ขอบคุณนะคะ
ครับ